คนนี้ คนนี้พูดไทยไม่ได้นะฮะแต่ว่าแบบจอมสุรางอุปถัมภ์เห็นไหมเห็นไหมพูดไทยไม่ได้เลยเดี๋ยวให้แนะนำตัวดีกว่าแนะนำตัวเอาสั้นๆนะฮะอย่าให้ยาวเพราะว่าเดี๋ยวเขาฟังไม่รู้เรื่อง
ค่ะ私の名前はโยโกะですฉันชื่อโยโกะค่ะ พูดไทยไม่ได้มีเหนอด้วย โอ้โห
ไม่ไม่พูดไทยชัดๆไม่ได้ไงต้องพูดไทยเลยโอเคน้องโยโกะกับบทเพลงที่บอกว่าจะมาทั้งร้องทั้งเต้นเราไม่บอกว่าเป็นเพลงอะไรแต่ถ้าอยากรู้ขอเสียงปรบมือแรงให้น้องโยโกะเลยแล้ว
อ๋อ อยู่ก็ติ๊กติ๊กตักก็เป็นคนน่ารักอยู่ๆก็จะทักคุณให้ผมรักรักรักอยู่ๆเข้ามาใกล้เข้าไปก่อนง่ายง่ายไม่ได้ยากหน่อยเซได้ได้ปะ เมื่อไรร้อนแรงเปลี่ยนแปลงใจทุกคน ถึงเธอเพิ่งทนเล่าแค่ทีที่พบเจอ ยกอีกยาวอีกเล่นเอาใจฉันสั่น อุตส่าห์กลัวก็ยังไม่ไหวชอบเธอ แกล้งกันบ่อยๆอย่างนี้คงไม่ปล่อย คงต้องลองลองต้องคิดกันดูหน่อย รักหรือจะหลอกก็รู้ไม่ต้องบอก เพราะแต่ใจเธอหน่อยจะแรงแค่ไหน ถ้านั้นที่เธอยังเป็นแบบนี้ เธอว่าเธอต้องมีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นมันจึงเวอร์ แล้วเธอล่ะเอาเป็นจังหวะยังไงทำไมต้องมาอายล่ะก็แค่อยากรู้จังหวะไหนก็จับได้ไหมล่ะก็แค่ขอได้แค่บอกว่าจะเป็นวงเนี่ยฉันไม่เกิดเป็นตลาดทำไมอยากให้รับทราบได้ได้ปะ ได้แรงได้แรงรู้ไหมเธอได้ใจ เอาใจฉันไปแต่ไม่ทันได้ตั้งตัว ได้อีกได้อีกยิ่งโดนใจได้อีก ยิ่งกว่ายิ่งลีลาก็ ไหลลงลอยไม่ชัวร์แกล้งกันบ่อยๆอย่างนี้คงไม่ปล่อย ลองต้องลองลองต้องคิดกันดูหน่อย รักหรือจะหลอกจะรู้ไม่ต้องบอก เธอจะให้ฉันหน่อยเป็นไรแค่ไหน มาเล่นในใจฉันเป็นแบบนี้ ฉันว่าเธอคงมีอาการใช่ไหม ไอ้มันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะ แล้วเธอล่ะเอาเป็นจังหวะยังไง เธอเล่นในใจฉันเป็นแบบนี้ ฉันว่าเธอคงมีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะ แล้วเธอล่ะเอาเป็นจังหวะยังไง มาเล่นในใจฉันเป็นแบบนี้ ฉันว่าเธอคงมีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะ แล้วเธอล่ะเอาเป็นจังหวะยังไง
สุดยอดสุดยอดขอเสียงปรบมือดังๆนะฮะกับน้องโยโกนะครับผมสุดยอดจริงๆนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามก่อนนะ ต้องถามก่อนต้องถามก่อนนะ โยอานีโยโกมาอยู่เมืองไทยนานหรือยัง
อยู่ตั้งแต่เกิดแล้วค่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวเราโยโกไปพักก่อนนะครับผมมือดังๆนะ